นี่เด้อจ้ะแตงโมปาบิโดปาบิโดหันว่าโอ้ยเกินครับว่าจ้ะแมนเบิดเต็มสวนนี่จ้ะยัง
วิดีโอนะ
สวนเกษตร
ครับ
เกษตรกร
ประมาณ
ชาวบ้านเฮาปลูกนี่แหละจ้ะผลผลิตถามว่าตลาดมีรองรับไหมก็ตลาดรองรับกับคนไปปลูกข้างทางจ้ะว่าเป็นตลาดที่จะได้ไปขายขึ้นห้างขึ้นหยังมันก็เลยอยากขายออกสายจังน้อยถ้าต้องมีการตลาดพร้อมจ้ะการปลูกของปลูกผักอันนี้ก็ถั่วนะคะนี่พืชเกษตรกรพืชเกษตรกรเฮากะจังสี่ล่ะจ้ะ
เจ้าให้เจ้าสวนนั่นเป็นจังซี่ละเก็บเอาเก็บเอาบักทั่วพ่อตำ
เออ เกษตรกร หันมาเลี้ยงควายถือคักอีหลีบ่ยาย
เออเอาเอาเก็บไปตำกิน
ขายสามตัวร้อยถือคักอีหลี
ไปกินกันนะมันสิกรอบบ่
เกษตรกรไทยอยู่ดีกินดีมีเกียรติศักดิ์ศรีอยู่เด้อคอยว่า <laughs> มันแมนบ่จ้า <laughs>
มันบ่มีหามันหรอก มันบ่แม่นหรอก เกลียดมาแต่ไสขายของก็บ่ได้ทำได้เงินพอบาทอยู่จนบักโม่สิเน่าเบิด
ชาวเกษตรกรนั่งเศร้าเมื่อยามขาย
อันบ่ซอยนี่นะตายลงใครตัวหมู่เจ้าโฆษณาให้ข่อยอยู่
ฮะ อ่า
อยู่ผู้เดียวเนาะ
เมื่อยามขายข้าวบ่เป็นราคาบ่
โอ้ยสอน
มันบ่มียาฉีดยามกินควบๆเด้อ
อุ้มเอากันแม่แม่อุ้มอุ้มเอากันแม่ผมทำไทยกันผมทายกัน
กินดีกว่าบ่อุ้ยบ่เปิ้นนี่
ผลผลผลิตผลผลิตได้เห็นป่ะนี่พี่น้องครับสดสดปลอดสารพิษจากสวนเลยครับนี่เกษตรกรตัวแท้ตัวจริงครับนี่มาเด้อนะครับมาสนับสนุนคุณแม่หลายเต็มสวนอาญะมีทุกอย่างนี่
คุณแม่ คุณแม่หยังจ้า
เออ
แม่กอบแก้ว
แม่กอบแก้วอยู่
คุณแม่กอบแก้ว
ผู้ว่าเขียนบ้านนา
บ้าน บ้านนาเด้อจ้ะ
นี่
บอกมาเส้นบ้านเชียงเครือ
อืม
สุดบ้านเจอเลย
กันเลยเจอเลย
อืม
อ่าถามพี่น้องหูจักเบิดบ้าน
รถบาน
ครับพี่น้องครับปู้สุดยอดครับคุณแม่
สุดยอดของความขยันจ้ะนี่คือชาวเกษตรกรจ้ะชาว
อ่า
แม่
สู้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 
เกษตรกร
แม่เอ้ยฮะเอาไปตำ
ตาย
กินเอามึงบ่ตำกินก็คือจ้างเขาตำ
ขอบคุณค่ะ
กินกินกินเอาไปกินมึง
อืม
กินเลยนะ
เออ
<laughs>
พุ่นแม่อยู่พุ่นแม่
ชาวนานี่จ้ะอันนี้ก็คือ
เอาแม่เอาแม่เอาเราบ่มี
นี่แหละ
เราบ่ได้ใส่สารอีหยัง
เกษตรกร
นี่
เกษตรกรไทยเพิ่นว่า
เกษตรกรแบบบ้านๆ
เกษตรกรชาวบ้านก็จังซี่ล่ะจ้ะต้องหาตลาดรองรับมันบ่เผ็ดกับเพิ่นร้องเพลงดอกจ้ะ
อันนี้บ่หาแล้วคิดว่าอยู่
ชาวเกษตรกรชาวนานั่งเศร้าเมื่อยามขายข้าวบ่เป็นราคา เกษตร
เจ้าคิดว่ามัน
ปลูกมันปลูกยางพารา
เจ้าคิดว่ามันสิเป็นราคา
ก็ย้อนคิดว่าราคามันสิดี หันมาปลูกถั่ว <laughs> ก็ย้อนคิดว่า สิได้ขายดีเกษตรกรไทยอยู่ดีกินดี มีเกียรติศักดิ์ศรีอยู่เด้อคอยว่า
ครับผมเอาเลยครับ
ผักอีตูกับพ้องกันนี่จ้ะ <laughs> เมลอนจ้ะเมลอน
กำลังมวน
เมลอนก็คือบักแตงโมล่ะจ้านี่
ดึงเอาไถมาดึง
อ่ะ ดึงถอยหลังจังสิวะ
ดึงถอยหลังเลยนี่
เออ
อันนี้มันมาเอาบ่ไหวรถเข้าว่าง
เออ เออ
เขาก็มากรีดให้
โบ
กล้วยเด็กเห็นบ่เฮ็ดกระดึงนั่นบักทั่วกระดึงเอา
ฮะ นี่แม่ฟ้อนฉลองความสำเร็จ ฟ้อนฉลองความสำเร็จจ้านี่นี่คือผลิตผล
นี่
อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้นะคะ
จ้า
อยู่ไฮอยู่สวนนะจ้าแม่นบ่แม่
จ้า
ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปบอรี่อีหยังเด้อแม่
บ่สิ คิดว่าบ่พอหมู่เจ้าคือปล่อยให้เน่าไปเลย
เบิดมือนี่ล่ะเบิดมือนี่ล่ะ
อะไรจ้าแตงโมแตงโม
หาคนมาปิดเลย
หวานฉ่ำ
ปิดเอาเลยหาคนมาปิดเอา
สุดยอดจ้ะนี่ลูกนี้โตมากนี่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 
จ้า ถ้าป้อนก็สิป้อนนั้นสิได้นี่นี่เอาสิได้ก่อน
นี่
บ่ได้ยากจักเม็ดบ่ได้ว่าสิเลือดขายมื้อเช้าได้สามสิบบาท
อืม ก๊อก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 
ไปเสียค่าอันประกันนั่น
อืม
ได้ยี่สิบ
ตาแซ่บจ้ะมาเด้อมาเด้อ นี่กุลปาลีมาเบิ่งสวนเกษตรจ้ะ นี่ค่ะ ไป มาดูสวนเกษตรจ้ะสวนเกษตรอันนี้เป็นหมากถั่วเด้อจ้ะ เป็นหมากถั่วเพิ่นปลูก นี่แหละจ้ะ เป็นหมากถั่ว จ้ะ อันนี้เป็นหมากบวบจ้ะ เป็นหมากบวบเสียส่วนมากสิเก็บ
จะได้ดอกเลยเนาะจะเก็บบ่ได้โถแพง
เป็นดอก เป็นลำต้นจ้ะนี่
เออจะได้พี่สักเอา
พระอีตูก็พองกัน
โอ้ย
สะอ่อน
พักเงา
ตัวปักปักเนี่ย
โอ้
มันบ่ได้ บ่ได้
ปลอดสาร
เออ
สวัสดีจ้าอีแม่อีแม่อยู่บ้านใดจ้า
จ้า บ้านนาดค่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนาดบ่ค่ะ
จ้า
อืมบ้านนาดปลูกอีหยังแน่นี่อยู่นี่
มีแต่ปลูกบักโม่ก็บักทั่วก็บัก
อ่า
บวบ
บักหม้อบักหม้อพันธุ์หยังค่ะ
บ่ได้รู้
ปลาดีโด
จ้า
คล้ายๆกินตาลาเนาะแต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่
จักเดียว โอ้ยเคยพาให้กินเมื่อนี้สิไปซีมเมื่อนี้
บ่ทันได้ซิมจ้า
สิพาให้ซีม
โอ้บักหม้อปลาดีโดแล้วก็หมักทั่ว
ถั่ว
แล้วก็
บวบ
บักบวบ พื้นดินอยู่นี่จักไรอีแม่
เจ็ดไร
เจ็ดไร อยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านนาด
บ้านนาดเอาแม่มีเบอร์โทรหาเพิ่นอยากโทรมาตัว
มีแต่รับโทรรับบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นโทรศัพท์
บ่
เฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
อืมเอาว่าอยู่บ้านนาด
คือจัง เว้าว่าว่า
อีแม่ซื้อหยังแน่จ้ะ
คือเว้าอยู่อย่างคือแม่กอบแก้วผู้ว่าเขียนคือเว้าอยู่อย่างคือว่าเป็นบ้าไปเลย
เออ
มันคิด
อ่ะ
มันคิดไปเรื่อย
เออ อันแม่กอบแก้วจะอยู่บ้านนาด
จ้า
มาเบิงเลยจ้ะณตอนนี้ ผลิตผลของเรานี่เต็มสวนอึ้งตึงอยู่เนาะแม่
จ้า
เดี๋ยวดิ บักทั่วกับพ้องกันจ้ะก็เลยมาเบิงนี่ล่ะของเรามันแมนอีหลีบ่สันนี่พูดล่ะ
จ้านี่ล่ะ
เบิงหมากทั่วแล้วจ้ะเบิงเบิงเบิงอืม
มา คิดยาก
แตงโมจ้ะแตงโม
เอาเขาอีตัวเนี่ยเจ้าไปอยู่นั่นนั่นสารเกษตรไปนั่น
อืม แตงโมบาอีหยังก็
วัชโร
บาดีโดว่าสั่นโอ้ย แตงโมลูกโตๆหวานๆรับประทานถึกอกถึกใจนี่ล่ะจ้ะ
ต้องแม่ค่ะตั้งเจ้าก็สองบาทตั้งเจ้ากำละบาท
เนี่ย
นี่มัดหมอนี่ยังไง
บ่แล้วกำนี่เขาเต็มกำเขากำละบาท
เป็นยังไงจ๊ะ
เอามักง่ายๆนั่น
เออมัดเขาเขามัดขาย
อืม
แล้วถ้าเขาจะไปแยกเอา
สองบาทเขาเจ้าไปขายห้าบาท
แล้วถ้าเขาจะไปแยกเอา
อืม
ก็แล้วแต่
อืม
แม่ค่ะเขาเจ้าของกันทั้งคนก็ซื้อบาททั้งคนก็ซื้อสอง
มันกำหน่อยๆนี่ไง
อันไหนจ๊ะ
บัก
นี่บ่
บักอีตูนี่
ไหนผักอีตู
นี่
อันนี้เด้อีแม่เจ้าขายจังใดนี่
อันนี้เขาสั่งกินกิโลละอันสิบห้าบาท
ใส่อันใดอัน
ดอกยอดมัน
ยอดมันนี่บ่
เออ
อืม
แม่นี่ไปขายยอด
ตั้งเทื่อก็สิบบาทเดี๋ยวนี้ลงสิบบาท
เออ เอาอีแม่สวนใหญ่ๆจังสี่แม่ปลูกคนเดียวเฮ็ดคนเดียวบ่
เฮ็ดตัวเขาไถเห็นน่ะเขาเฮ็ดบ่ยากเขาตีนเหยียบปั๊บตีนปั๊บตีนเหยียบปั๊บคนเหยียบปั๊บเฮ็ดไป
เออเออเออ โอ้ ยสุดยอด อืม
พอพ่อมือนี่แล้ว เขาเจ้าไถให้เฮาเราเฮ็ดไปเลย
ตอนนี้บ่
ตอนนี้นะมันย่ำขายเอาบ่ได้อยู่ที่นี่
เออ มันคือผิดผิดผิดผลมาพร้อมกันเลยโอ
บ่มีหยา
เขาสี
สิบ่ได้
้
บ่ได้
หันปานอายุปานนี่มันจะ
อืม
เขาสีบ่ได้ดอก
สิตาย
อันไปเอาให้เพิ่นไปขายใส่เพิ่นได้เด้อ
ขายซอยเดียวได้
อืม
ได้ขายงวดนี่ล่ะ
เออ
เจ้า
บ่บ่โตยังโทรบ่เป็นครับบ่เป็น ตาหนังสือก็บ่ออก
<laughs> อืม
ผู้เฒ่า
อืม
บ่มียาหยัง
นี่จ้ะ
มันอันนั้น
บ่มีหยัง
มันหันปลูกชุดนี้หันชุดนี้ปลูกรุ่นมันมันได้ไปนำกัน
อืม อืม เอาคุณพี่มาตายให้เนี่ย
บักโม มันได้ไปนำกันเลยนี่นี่
วัดปิโดตายยัง เอา
ปิดมาเลยสิกินอะไรบ่กินก็ไปกินอยู่หน่อยเลยเถียงนา
มาเด้อจ้า แตงโมจ้า นี่ รุ่น big very big พาบิโดบ่ค่ะ
ดูบ่ได้ดู
เคาะเบิ่งก่อนค่ะแล้วเคาะเคาะ ดังปองปองซ้ำใด
คนก็ให้สิบบาทพวกคนก็ให้
โพ่นน่ะ
คนก็ให้
โอ้ ย แตงโมลูกโตๆหวานๆรับประทานถูกอกถูกใจนี่ล่ะจ้ะแตงโม แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆแม่นเบิดจะเต็มสวนเพิ่นนะอยู่นี่ประมาณ จักไรล่ะนี่อีแม่จักไรแม่
เพิ่นเราอยู่ให้นั่น
รถทุกอย่างอยู่นี่ประมาณหาอะไร
สิบบาทเพิ่นให้บ่
หาไรจะหาไรเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งโลดว่ามันใหญ่อลังการงานสร้างซ้ำใด
เอาเหมาไปหมดนี่นะถ้าพ่อสิให้
แตงโมอยู่นี้ไม่ได้ใส่สารอะไรมากมายใช่ไหมคะ
บ่มีสารหยังบ่บอกเลยว่าปุ๋ยเบาเปิ้น
อืม เออโอ้ยสวยจ้านี่ โอเคจ้า โอเคนะจ้ามีอะไรดีๆกุลปาลีก็จะเอามาให้ เอฟ ซี ที่น่ารักได้ชมแบบนี้นะจ๊ะต่อไปไป ไปเบิ่งสวนหมากทุเรียนอีกจ้ะโอเคจ้า นี่แหละจ้ะหน่อยหลายซ้ำใดผลิตผล แตงโม เอามาขายนี่จ้ะ ทางทันจังสี่ล่ะจ้ะดีๆเด้ออีแม่